เราดูแล้วว่ามันก็ต้องทำได้แล้วเอาจริง
ขึ้น
อันนี้เขาไม่ใช่เสาร์
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อันนี้เสาร์อาทิตย์มันเอ้ยอันนี้เสาร์อาทิตย์
ขอยืมบ้านอาบน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
บ้านห้องน้ำอยู่ไหนครับ
จะนอนนวดได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมให้สาวๆมานี่แล้วกัน ฮัลโหล
ใจเย็นครับไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องก็ได้ครับ
พาเขาไปอาบน้ำหน่อยฮัลโหลสาว
แป้งหอมๆเลย
สาวๆพาเขาไปอาบน้ำหน่อยเว้ย
เอาหยิบตะกร้ามาเลยทั้งนั้นอะ
ไอ้บูอย่าแอบไปถูหลังคณะบู ไอ้บูแอบไปถูหลังคณะ
ไอ้บูแอบในห้องน้ำ
เออทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่เหินเข้ามาวะเพราะเขาอื่นปะ
เราว่างจนที่ว่าแบบเรามาอาบน้ำบ้านคนอื่นอย่างเงี้ย
ที่ว่าผมน่ารัก
หน้าบ้านไม่มี กลัวอะไร
ประตูมีแค่สองประตูมันระเบิดประตูมันก็บวกได้แล้วเนี่ย
บวกอะไรปะ
เยอะก็เยอะกว่าไม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหป้าเป็นเฮียอะไร
คฤหาสน์กูบุกไป5 ครั้งแล้วเนี่ย เขาไม่ชอบบ้านหลังหนูหรือเปล่า
เขาบอกว่ากลัวบ้านเราพังเหรอบ้านเขาเป็นคฤหาสน์ยังพังได้เลยควาย
อุ้ยไอ้ตังโดนเลทแรงมาก
ไอ้เหี้ยแค่ระเบิดลูกเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
บ้านเขาเราบุกตั้งหลายครั้งบ้านเราเขาไม่กล้าบุกงง
ใช่
โง่
แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยมานี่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 
บัตรเท่าไหร่ครับ
บ้านกู กูซื้อต่อเขาแล้ว
ป้ายหน่อยดิพี่ลูก
พี่วาเลนจะขายปะเนี่ย
ป้ายหน่อย
อันเอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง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 
อีมู
เดี๋ยวดูคนโง่นะเดี๋ยวดูคนโง่นะเดี๋ยวดูคนโง่
อันเนี้ยพีเอสไม่อันเนี้ยพีเอสฝากมาให้
เด็ก 3M เลยว่ะ
ให้เปิด 3,000 ลูก แล้วพีเอสก็จะเหลืออยู่ 2,000 ลูกโอเคนะ
เขาจะวาง
ทางเรียกมาวัดเบี้ยกูทางเรียกมาวัดเบี้ยกู
โอ้โห
บนดาดฟ้าบอก
ให้ผมช่วยเปิดไหมครับ
ครับ
กูตกไอ้ทักลี่
4,000ถ้าพี่ขายอ่ะ 4,000เท่าไหร่พี่ขายเท่าไหร่เหอะ
บอแล้วกุ๊ก
เดี๋ยวมันมีสองกุ๊กไอสัตว์นี่ไม่ใช่กุ๊กกูของกูกุ๊กเดียว
กุ๊กกุ๊กกู
สามกุ๊กนี่ไม่ใช่กูละ
ดูคนโง่ดูคนโง่ดูคนโง่
เดี๋ยวนะ
ดูคนโง่ ดูคนโง่
แหวนมัน20
มาใหม่ได้เฮียเมื่อกี้เลิกกูไม่มี
จำไม่ได้
กูเลยบอก
ไม่รู้นิ้วไหน แต่ไม่เกิน30อ่ะ
กูแทงกับดักลี่มันแปลกๆวะ
โคตรกากไอ้มึงแพ้นักลี่เหรอเนี่ย
กูอ่านให้มันเฉยๆเพื่อนไม่คือ
ไปไหนวะ
คือมันโง่ไอ้เหี้ยกูจะให้มันรีหลอดให้กู
เออว่ะไอ้เหี้ยเออกูไม่พูดเนี่ยไอ้สั่งจะพูดทำเหี้ย
ติดตั้งติดตั้ง
ฮะ
แล้วกูบัฟยังต่อเนื่อง
ไม่ขาย
เจอ
ร้อนร้อนไอ้สัตว์ร้อนร้อนไอ้เหี้ย
เจอเด็กวัดอีกแล้ว
ร้อนร้อน
เออใช่มันมีคนรับ มันมีคนพลรับใช่พลรับ7,500
พูดภาษาไทยชัดหน่อยครับคุณผู้หญิง
แล้วโก้เป็นไรอ่ะ เอ้ยเราเล่นเรา แต่เราเห็นคนขาย7,500ก็มี
เฮ้ยแจ็คถ้ากูบูท
ถามว่าจะบัฟไหม
ถ้ากูบูทฉลามมาแล้วเอามาเปลี่ยนเป็นไม้ได้ปะ
ได้นะ ไม่ทันมันเอาแล้วมึงโอ้
ไม่ทัน
กูเชี่ยนี่อยู่ เมื่อไหร่เขาจะบุกวะกูอยากแบบอยากดูมวยอะอยากดูมวยแบบ มวยวัดอะ
ย้ายพี่ถ้ามันไม่มา
เออว่างั้นน่ะ
บุกไปตั้ง5 รอบ รอบเลยวะ
เขาอาจจะไม่อยากใช้ของก็ได้
ไอ้เหี้ยก็ครับที่หาโดนบุกอะไอ้สัตว์
ผมไม่อยากใส่
ล้มเป็นผักเลยเหี้ยพวกกระจอกเลยสัตว์
แต่ตำรวจมาเลยเกิน
กระชอกกระชอกหักทุก
ก็คุณจบตัวล่างเร็วนะอุ้มไปปุ๊บแม่งตำรวจอยู่หน้าบ้านแล้วอ่ะ
กระชอกหักทุก
คือเขามั่นใจอยู่แล้วว่าคือยังไงก็โดนอ่ะเดี๋ยวแจ้งตำรวจไว้ก่อน
อันนี้ไอ้ตังสอนมาให้ค่ะ
โห ดุเหมือนกันนะครับเนี่ยผู้หญิงบ้านเนี้ย
ดุเหมือนหมา
ไอ้เหี้ย4,000 ลูก
พี่น้องเป็ด
กูตาย
ไปแล้วนะ นี่ มาเล่นน่ารักไหม
ตายแล้วใครเป็นโปรเธอร์เป็นจะร้องไห้แล้วบ้างหน้า
เฮ้ย
เสาร์อาทิตย์ร้องไห้แล้ว ก็บอกแล้วมีทุกอย่างยกเว้นสมองไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าพี่แจ้งตำรวจกันนะครับ
เออ ผมฝากบอกเขาหน่อยผมไม่แจ้งก็ได้มาระเบิดหน่อย
ถ้าเขาไม่วางเดี๋ยวผมวางให้ก็ได้ครับบ้าน
ใช่ใช่เอาระเบิดมาให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมวางให้เลย เอากิฟต์ระเบิดไปให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมเปิดประตูบ้านให้เลย
อุ้ย ใครครับเนี่ยคุณเป็ดน้อย เป็นไรอ่ะอันนี้เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะน่ารักมากมั้ง
พี่ได้เปิดคอมตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นแน่ 5,555
โหเหลืองทั้งตัว
ไม่พี่บุกไปบุกบ้านเขาโชว์ผมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวแบบโดนบุกรุกบ้านอะไรเงี้ยโดนจับบุกรุกบ้าน
บุกไปแล้วสองรอบ
โดนจับทุกรอบเลยป่ะครับ
ไม่เอาไป ผมไม่โดนสักรอบเลยน่าจะพี่เขาโดน ก็หมดอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เอาแล้วเขาแจ้งจับพี่ได้ไงอะ
ก็ตำรวจมาก่อนมันเลยเหลือ
อ๋อ แล้วพี่ขอเขาชุบได้ไม่ใช่เหรอครับแบบ
ไม่เอาเปลืองครับ เปลือง
โอ้โห
เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะ
มันเปลืองไงเราไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยเนี่ย ตำรวจเหลือ18แล้ว
อะไรนะ
ตำรวจน้อยเดี๋ยวใส่แม่งเลย
เสาร์อาทิตย์กูคิดว่าจะแผนเล็กมากกว่านี้เฮียเซ็งวะ
ผมไม่พกบัตรประกันด้วยเนี่ย
โอ้โหพี่โคตรดุอะ
เดี๋ยวกูเห็นแบบโอ้โห
ตำรวจน้อยแล้วเราไปเรียนชั้นหอไหม
เออเดี๋ยวเราจัดเลย
ในบ้าน3ห่อพี่
กูมีอีก2ในรถอีก2กูมีรถอีก2
มีหรือเปล่า
มีก็หมด
ไอ้หนูมานี่ดิ
ของกูหายไปไหนวะห่อนึง
มานี่
เดี๋ยว reset ห่อแล้วเอามาเลยปะ
เออกูมีในรถอีก2อ่ะ
นี่ก็ขำอย่างเดียว
เลยรู้ ซื้อห้องเดี๋ยวน่าจะพออยู่อ่ะ
มานี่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 
ขอแอคกับ R50 เลยดิขอแอคกับ
หรือหาดคงสบายเห็นนอนทั้งวันเลย
ไอ้จุกไอ้จุก
เหี้ยแม่งคนน่าสมเพชเลยสัส
มึงรู้ว่าในตัวกูมีอยู่กี่ลูกตอนเนี้ย
ผมเช็คเว้ย
อะไร
อยู่แก๊งเลยครับอ๋อไม่มีแก๊งครับเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่
โชคดีเพื่อน
ชื่ออะไรครับชื่อทูผมแทงแม่งซะ
กู500ลูกกูก็จะเป็นบ้าตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้
ตีไปกี่วันแล้วอะ
แล้วพี่จะทำอะไรต่อ
ตีอะไรอ่ะ
ตีกับเสาร์อาทิตย์อะ
มันไม่อยู่
สอง
รอดูก่อนสักพักอะถ้าหมอตำรวจน้อยๆแบบพออุ้มไปเนี่ยเดี๋ยวจัดแม่งเลย
ถ้าใช้ AD ป่ะ
ใช้ เออใช้ที่มันชุบใช่ไหม
A B C
A B C ใช่
D E F G
ไม่แต่ว่า ใช้ไปครั้งเดียวเองมั้งตายก่อน
วันนี้อยู่แล้วรวยปะ
อยู่บ้านไหนก็รวยอะดิ
ประเด็นคือตายต่อหน้าด้วยเกือบออกบ้านด้วย
แต่เขาไม่มาบ้านเลยอะ
ใครวิ่งไปดูว่า มันไม่อยู่แล้วกูว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน บินเต็มตัวเลยอะ
โดนจับเหรอ
ใช่ใช่
เออเออได้ไง
สภาพว่าโดนนี่เขาว่าเออทั้งบ้านเลยแล้วเนี่ยโดนจับทั้งบ้านเลยอะ
ใช่เหรอ
เอ้ยทุกคนเขาบอกว่าเอออะใครโดนจับอะ ใช่โดนจับบุกรุก
เมียบีอยู่ไหนเมียบีอยู่ไหนอะ
นี่หรอมิอยู่ข้างล่างปะ มิ มิอยู่น่าจะอยู่ข้างล่างชั้นสอง
แล้วคนนี้ใครแล้วคนนี้ใครคนผมขาว
อันนี้มาม้า มาม้า
ประมาณชื่ออะไรอะ
มาม้าชื่อแอปปี้ ม้า มาม้า
ว่าไงลูก
นี่ชื่อ
ขอขอกระเป๋าหน่อย
สวัสดีค่ะ
หนูไม่มีหนูก็ยืมเขามาเหมือนกัน
สวัสดีครับ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่
คุณ
อย่าถามนะ
ว่าถามอายุอะไรดิฉันคะคุณผู้ชาย
ขอ อย่าถามนะกระเป๋าคือแบบเยอะมากเยอะกว่าที่จะนับอ่ะ
โหไปกูตบหน้าเลย
อ๋อขอโทษ มามาขอโทษครับ
คนใจร้าย
มาม้าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถามเอาเลย เผื่อ
อ้าว
บอกไม่ได้
มาม่าสะดวกตอบที่ 18ป่ะ
ถามเฉย
บอกไม่ได้ค่ะมันเป็นความลับ
มาม่าก็บอกไปดิว่า 18
ๆอ่าให้ผมเดาไหมให้ผมเดาไหม
อะไรคะ
29
คุณ เราจะไม่พูดเรื่องอายุกันค่ะ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขหรือเปล่าถ้าคุณหน้าเด็กคุณก็ไม่เกี่ยวกับอายุหรือเปล่า
คุณเชิญคุยกับลูกสาวดิฉันต่อไปค่ะ
อ้าวทำไม29เหรอครับเนี่ย เขา29ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาอายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่
ก็ ได้อยู่น่า
30 ต้นต้น
จะ
30เลยเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนบอกผมมาเมื่อกี้บอกว่าคุณ 30
เออ
เขาคิดไปเองค่ะ
<laughs>
เขาคิดกันทั้งบ้านเลยแล้วมา
เขาคิดไปเองค่ะ
อันนี้เป็นแม่ทั้งบ้านเลยครับเนี่ยโห
ไม่จริงไม่จริง
33
พี่ผมไปเด้อ
33ป่ะครับ
ไปละ
เฮ้ย ทำไมมันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เอาใช่ไหม33ป่ะ
ฮะ ไม่ใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
คุณมีปัญหาอะไรกับอายุดิฉันคะ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่ หนูไม่รู้หนูไม่รู้
ก็ถามเฉยๆครับถามไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
25อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
21อ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเลย หัวเราะอย่างนี้
มาม่าไม่อยากเป็นเด็กเหรอ
แบบกลมๆเลยนะ40
โอ้โห
นะบอกเขาไปเถอะจริงๆถ้าแบบว่า
ขับรถลง
ถ่าย
ลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้โห
ไม่ถ้า
คุณขับรถลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถ้าให้ขอทายมันจะเยอะขึ้นนะอีกหน่อยมา60เลยนะ
อายุเท่าไหร่ครับปีเนี้ยหรือว่าอายุตามโลโก้แก๊งครับ66อายุ66ครับเนี่ย
เกินไปนี่คุณถาม
เกษียณแล้วนะ66อ่ะ
คนนี้นี่แก่สุดละ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเนี่ยคุณแม่
คุณป้าคนนั้นเหรอครับ
โอ้โห
โอ้โห
คือแค่จับก็หนังติดมือแล้วว่าผมไม่อยากจะบอกอายุเลย
โอ้โห
จริงๆนะ
อีเหี้ย
โอ้โห27อ่ะ
เฮ้ยน้อยไปครับน้อยไปเยอะเลย น้อยไปเยอะเลยครับ จริงอันนี้ผมพูดจริงนี่น้อยไปเยอะ
รู้ว่าสองคนก็ได้คุณอายุเท่าไหร่คุณอายุเท่าไหร่รู้ว่าสองคนก็ได้ผมกระซิบอยู่
ตังเอาเคมาใส่บ้างดิ
เปล่า
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
1082
จะไม่คุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ไม่เราคุยกันสองคนนี่ไง
เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้ค่ะ
คุณผมแค่ถามอายุตรงนี้เองเนี่ยแค่ในนี้เองผมไม่ได้ถามคุณข้างนอก
ไม่ได้แล้วคุณมีปัญหาอะไรกับดิฉัน
605
ก็อยากรู้ไงครับว่าเป็นแม่คนต้องอายุเท่าไหร่
20ก็เป็นได้แล้วแม่คนอ่ะ
แล้วลูกแบบโตมาขนาดนี้เลยครับเนี่ย
หนูอายุ15
เออเห็นไหม
แม่มีลูกตอน
อายุ5 ขวบ
เอ้ย
เอาไงในบ้าน
แม่มีแฟนป่ะครับคุณแม่มีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
มีคนมาจีบไหม
ธรรมดามันเป็นผู้หญิงก็ต้องมีคนมาจีบหรือเปล่า
เออจริงจริง
แล้วไปพูดเราต้องเดิน
ทำอะไรกันวะ
ทำไมพูดเราต้องเดินตลอดเวลาสรุปว่า
คุณคุยกับลูกสาวดิฉันต่อไปเถอะค่ะคุณอย่ามาถามอะไรซักไซกับเรื่องของเราเลย
เราอยากรู้ไงคุณเป็นตำแหน่งอะไรในแก๊งครับเนี่ย ATK ป่ะครับหรือว่าเป็น
เป็นแค่ลูกกระจอกค่ะ
โอ้โหพวกกูไหนเราขอท่อนหนึ่งได้ปะพวกกูซิกติซิกยา
นู่นลูกตังร้องให้เขาฟังดิ
เขาอาจจะเขาอยากฟังหมามาร้องอะดิก็อยากฟังมาร้องเลย
ไม่เอา
ในคำตอบสุดท้าย35อ่ะ
เออหมามาอายุเท่าไหร่อ่ะ
ราชาดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่บอก
35โอ้โห
บัตรแฟร์ยัง
ไม่บอก
เฮ้ย
ทำไมคุณถึงได้บอกว่าให้คุณ20,000 30,000 40,000 50,000
ผมบอกแต่หมื่นแล้วครับ
มาม่ามัน
ถ้าถามผม
เยอะมากเลยนะ เราจะมีตังค์เล่น story เลยนะ
ใช่
มาไปกระซิบมาไปกระซิบดิแต่ว่าได้ยินกันสองคนอะ
เออเดี๋ยวผมกระซิบเองผมกระซิบเอง
ทำไมต้องดีดขี้มูกด้วย
ผมกระซิบเองผมกระซิบเอง
ตัง
สกปรกว่ะ
เอาไป
แอะแล้วก็เอาไปอม
อร่อยอะ
เกือบสี่ครับเกือบสี่
40เลยเหรอครับ
อุ้ย
เขาบอกว่าคุณถ้าเกือบ40ก็น่าจะ38 39
คุณมีปัญหาอะไรกับอายุดิฉันคะคุณแจ็คกี้
ก็มันคาใจอะครับผมอยากรู้อะ
คุณไม่ต้อง
เออก็เขาคาใจก็บอกเขาได้ไหมล่ะฮะ
คุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ
39.5
เยอะกว่าที่จะคิด
ใช่เหรอคุณแบบเดือดจังอะทำไมคุณขยะแบบคุณเล่นเก่งจังอะถ้าคุณอายุเยอะขนาดนั้น
คุณ เชื่อเขาเหรอคุณ
40นี่เล่นเก่งมากเลยนะเนี่ย
ไม่ดูคำพูดคำจาดิแบบว่าเคี้ยวมาจนแบบฟันแบบไม่รู้เรื่องแล้วอะ
โอ้โห ไอโจจูบเพื่อนมึงไม่ได้มึงชอบจูบปากหมากระจายอะไม่ได้ให้จูบ
จูบปากมันกระจายด้วย ดูดีดูดีใส่นี่เลยอ่ะใส่หน้ากากเลยดูดิ
อย่าแกล้งมาม่าหนู
แต่เขา จำได้
นี่เพื่อนหัวละคุณเนี่ยกูถามอายุเขาเขาไม่ตอบกูสักทีนะ
สวัสดีครับเจ๊
อุ้ย
เจ๊ด้วย
ไม่ในแก๊งผมก็เรียกกันอย่างนี้แหละ
กูยังเรียกเขาว่าคุณแม่มึงเรียกเขาเจ๊เลยอ่ะ
เจ๊เป็นอะไรครับ
มีอะไรอะคะ
เจ๊เป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เป็นแม่สีตังค่ะ
สีตังคือใครครับ
เนี่ยค่ะ ชุดเหลืองน่ะ
ฉันบอกให้เธอหยุดเธอ เจ้าคนนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าลูกอายุขนาดนั้นแล้วแม่ก็ขนาดไหนครับ
แม่น่าจะพร้อมตายแล้วล่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ใช่แม่ตัวเองด้วยลูกโคตรทรพีเลยดูดิ
ไม่ใช่
โคตรกตัญญูกกตะเวทีเลย
หนูรักมาม่าที่สุดในโลก โลกของหนูอันเท่านี้
โอ้โห อายุเท่าไหร่ครับสรุปผมไม่ได้หายคาใจไง
เฮ้ย
แค่อายุเองครับมันไม่ได้น่าอายขนาดนั้นเลยนะครับ
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะครับ
แก่แล้วไงครับ
ใช่ครับ
เออ
ก็คิดดูแล้วกันครับว่าถ้าเด็กเขาก็ต้องกล้าพูดอยู่แล้ว อันนี้มันแบบ มันต้องเก็บไว้อะครับ
ผมรู้ว่าผมจะผมเนี่ยเรารู้แค่นี้เรารู้ว่าสองคนสามคน
ใช่ครับ
หนูปิดหูแล้วหนูปิดหูหนูไม่รู้
ลุงก็สองคนสามคนได้ไหม
มันเป็นความลับค่ะมันเป็นความลับ
แต่คุณปล่อยให้ผมครับคุณปล่อยให้ผมคาใจผมก็คิดว่าคุณจะ30ขึ้นกว่า
ผมเลี้ยงค่าปรับคุณเรื่องอุ้ม15,000อะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
สองรอบ
เท่าไหร่ก็คิดเท่าไหร่ก็
เฮ้ยเจ๊ผมบอกแล้วเจ๊
มาม่าฟอแก๊งมาม่าฟอแก๊ง
จริง
ปอแกงกันเหี้ย
เอ้ยกูว่าไอ้จุกที่เขาด่าทรงนี้กูว่าน่ามัน3 3 36ว่ะ
โอ้โห39ไอ้สัตว์
คือแบบเขาทรงแม่จริงด้วยอันเนี้ยกูว่า
จริง
ทรงแบบ
ผมบอกเลยว่าเฉียดผมบอกเลยว่าเฉียดจริงๆที่ไทยวันคือเฉียดมากเลย
คุณชื่ออะไรนะเก็บกดจากหลานหรือเปล่าครับ
นี่เขาอยู่นี่ไอสัตว์มึงไปไหนอะ
แล้วก็โดดลงไปอ่ะ
เขาอยู่นี่ครับคุณจุก
เอาสักกระติบสองคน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 
ว่าไงคะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
เจ๊กดจากหลานหรือเปล่าเจ๊
ไม่เท่าไหร่หรอก
แต่ว่าผมแบบชอบนะแล้วแบบคนอายุเยอะแล้วแบบเล่นเก่งขนาดเนี้ย
ใช่ครับ
คือเก่งมากเลยนะ
ไงลูกสาวเราก็อายุเยอะนะ ลูกสาวเราก็อายุเยอะนะไม่เบานะจริงๆอ่ะ
มาอะไร
ไม่ผมถามถึงอายุคุณไงเนี่ยถ้าคุณบอกผมเดี๋ยวผมจะไปถามเขาต่อไงผมจะไปจอแจจุกจิกจูจี้คุณด้วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณถามลูกสาวเราได้เลย
แม่อายุเท่าไหร่อะ
ปล้นแค่โทรศัพท์ตังค์พวกกล่องซ่อมอะไรเงี้ย
คุณบอกอายุผมมาผมจะได้เข้าหาแบบถูกวิธีครับถ้าคุณเด็กผมผมจะเข้าแบบเด็กถ้าคุณเข้าแบบผู้ใหญ่ผมจะได้เข้าแบบผู้ใหญ่ครับ
ใช่
มันเกี่ยว
โลภหน่อยวะ
เกี่ยว ถ้าคุณอายุผมไม่รู้อายุคุณอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบอายุเยอะแล้วผมไปเล่นแบบเด็กๆคุณก็รำคาญไหมล่ะ
วันร้อยวันร้อย
ใช่ไหม
ตอนเด็กๆอะ ไปแอบจิ้มแอบจิ้มแอบจิ้มมันได้มาทุกวัน
ฮัลโหลเจ๊เจ๊ได้เอานีออนผมมาจากบ้านเขาปะ
ไม่ได้เอามาตายพี่ตาย
สีดำอะ
เมื่อกี้เจ๊ขับออกมานี่ฮะกูเห็นอยู่
ทะเบียน999อ่ะ
พี่ขับออกมาแต่ว่าพี่จอดไว้ที่ปั๊มแล้ว
ไฟไปแล้วไปไฟไปบุกบ้านมันไหนเฮียหมดบ้านไหนสัตว์
แม่อายุเท่าไหร่
แต่เขาไม่ได้ล็อก
ไฟไฟ
นี่ ไม่ได้ล็อก
รถผมอยู่ในบ้านเขาเขาเอาไปกักในบ้านไงเดี๋ยวออกมาเปล่า
เอ้า
เอา
เอา
เรียกเจ๊ก็ได้ครับ
คฤหาสน์นะเว้ยแต่คฤหาสน์หมดเกลี้ยงเลยอะเฮียนอนเป็นผัก
ก็รู้ว่าไม่ได้ล็อกก็รถผมไงก็ผมไม่ได้ล็อกไงไม่งั้นเขาจะเอาไปยังไงล่ะ
คำตอบสุดท้ายเดี๋ยวผมไว้คุณอยากบอกค่อยบอกนะครับแต่ว่าไม่มีวันที่คุณจะบอกหรอก ใช่ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเราอยากบอกแล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะ
เดิมคืนเนี้ย
กูไอจุกเสียงเขาแบบมึงว่าทรงลูกชุบปะ
ล้อเล่น
ไม่
ไอ้นี่ไงรอบรรลีประเทศไง
ไอ้ลูกพีช
ใครคือลูกพีคะใครคือลูก
เออเสียงเหมือนลูกพีชเลยว่ะ
ลูกพีช คุณอยากเป็นอะไร
โอ้โหตำรวจออกหมอตำรวจ
เป็นอะไรอ่ะคุณจุกคุณเป็นอะไรเนี่ย
เขาอยู่เท่าไหร่
ไม่คุณอยากเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้น
ไม่รู้ไม่ชัวร์
เป็นอะไรคุณอยากเป็นอะไร
ก็คุณอยากเป็นอะไรคุณ
ตำรวจออกว่ะตำรวจออกว่ะ
เจมีใครแก๊งนี้ปะเจมีใคร
ตำรวจเริ่มร้อยว่ะ
อะไรนะ
เจอยู่แบบโดดเดี่ยวไปเนี่ย
ประมาณ30 30นิด
ใช่เหรอ30นิดๆเองเหรอ
อ้าว แล้วแฟนอ่ะแล้วแฟนไปไหน แฟนไปไหนแฟนไปไหน
คุณจุกลูกสาวเราโสดนะ3 คนเลย
ไม่ก็ไม่ได้สนใจลูกแกสนใจแม่
อยากจีบแม่ครับจะได้ได้แบบตัวเป้งอ่ะ
เอออยากแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
แบบอายุ20แล้วห่างหาแฟนอายุห่างอีกประมาณ30อย่างเงี้ย
หาแฟนอายุเท่าแม่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับหาคนไปเล่นเพื่อนแม่
หาคนไปนั่งเล่นไพ่ป๊อกเก้าไอ้ป๊อกเด้งกับเพื่อนเป็นแม่เป็นเพื่อนแม่ได้ไหม
ใช่ครับเล่นดัมมี่
นั่งเล่นดัมมงดัมมี่กับแม่
เนี่ยลูกสาวเราเล่นโคตรเก่งเลย
ไม่เอาเอาก็จะเอาแม่จะเป็นลูกสาวอะไร
เออจะไปลูกสาวทำไมล่ะ
ไอ้คุณไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ลินนอนแล้วเหรอ
นอนแล้ว
คุณมีปัญหาอะไรกับอายุเราเหรอ
เมื่อกี้
ก็คุณทำให้เราคาใจอ่ะ
เออถ้าถามแค่นี้เองทำไมต้อง
ไม่ได้ไม่ได้
รู้ก็รู้
มาถามอายุผู้หญิงเป็นไรเนี่ยอะ
อะไร
ไม่ดีนะ
ผมถามอันนี้ก็ได้คุณน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ทำไมเหรอคะ
เอ้าอายุก็ไม่บอกแล้วก็เป็นน้ำหนักไง
เป็นไรมันเป็นความลับ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
มันเป็นความลับ
มีรถอันใหม่มีรถอันใหม่แต่มันยังแต่งไม่
ไม่เอางี้ดีกว่าฟังเพลงฟังเพลงใครฟังเพลงโปรด
ใครจะเอา
อยู่ไหนกระเป๋าอะไร
อะไรนะ
เพลงฟังตอนนี้ฟังเพลงโปรดเพลงนี่ชอบใคร
มีถุงห่ออยู่ในรถอันนึง
ชอบฟังเพลงของใครเพลงโปรดอ่ะ
อุ้ยคุณอย่าถามเราเยอะเราตอบไม่เราไม่รู้จะตอบอะไร
คุณเป่าอะไรเอาคุณเป่าอะไรคุณเป่าอะไรคุณเป่าอะไรคุณกระเป๋าอะไร
ตำรวจเริ่มน้อยจัด
เป่าอะไร
เอฟเฟกต์นู่น
เรา381
พอไปแล้ว31
เบรกเฮี้ยฟูเรียไปนะคันเนี้ย
โอนมาทำไม
ก็เราบอกว่าเราเลี้ยงค่าถุงศพคุณไง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปถูกไปเราไปบ้าน
ข้างบนเหรอ
ไปบ้านเสาร์อาทิตย์ดีกว่า
เราเอามาสัก3-4 ศพแล้วจ้างล่างได้ปะ
เจอกันครับผมไปบ้านเสาร์อาทิตย์ถ้าคุณจะไปก็ตามมานะครับแต่ว่าไม่น่าจะไปแล้วล่ะสำหรับ
กูเปิดกระชายอยู่ไหม
นี่อันจริงๆครับผมถ้าสมมติว่าผมจ้างลากได้ไหม
จ้างได้ครับจ้างได้
เท่าลุงไหม
ไม่ให้
ต้องดูก่อนครับว่ายากแค่ไหน
ได้เลย
เอาหายเลยปะเอาแบบถ้าหายเลยก็ถ้าเป็นเคสไม่มีบัตรประกันก็แพงหน่อย
โอเคครับโอเค
นายรู้จุดออกตัวยัง
เลขอะไร
7 7
เออเป้บ่อยๆครับจะได้รู้จุดออกตัวคุณแม่ไปแล้วนะครับ
เจอกันครับเจ๊
เจอกันค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่นะครับเจ๊เดี๋ยวมาใหม่
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง